สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้วันสดชื่นสบายใจดี วันนี้นิชามาพร้อมกับดอกไม้ใบเตยหอมๆ ฝีมือการพับดอกไม้ใบเตยจากคุณแม่ของนิชาเองนะคะ คุณแม่วัย เจ็ดสิบสอง นั่งพับดอกไม้ใบเตยหอมๆ ให้ลูกสาวไปถวายพระ วันนี้มากับความหอมและความเย็นสบายใจนะคะวันนี้นิชามาพร้อมกับไพ่ Oracle สำรับนี้ ไพ่แสงสุข อยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขใจ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสบายใจนะคะ สุขสงบร่มเย็นนะคะ วันนี้ให้ไพ่แสงสุขใจ มาส่งกำลังใจ ไพ่ใบที่ สิบสาม สี่สิบสาม หากใครกำลังขังตัวเองไว้ อยู่ในกรงของความเศร้า ความไม่สบายใจ โดดเดี่ยว เดียวดาย อิสรภาพนกพิราบอยู่ข้างบน ข้างนอก มีแต่ความเย็น มีน้ำตกไหลชื่นใจ หันออกมามองข้างนอก ความสดชื่น ความสบายใจ อยู่รอบๆตัวเราในทุกๆวันนะคะ เราจะไม่ขังสิ่งใดไว้ ปลดปล่อยสิ่งที่กักขังอยู่ในใจแล้วทำให้เราไม่สบายใจออกมานะคะ เช้านี้สิ่งไหนไม่สบายใจเราจะปลดปล่อยออกมา หากทุกวันคือการเดินทาง จงถามผู้รู้ ผู้รู้จะชี้ทางให้เราไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะอย่างน้อยเขาก็เคยผ่านเส้นทางนั้นมาก่อนเรานะคะ หากเส้นทางไหนที่เราไม่ชำนาญ เส้นทางไหนที่เราไม่มั่นใจ ถามผู้รู้นะคะ ให้ผู้รู้ชี้ทาง เราจะได้ย่นระยะเวลาในการเดินทาง ความมืดอาจจะมาเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่ง ความมืดจะผ่านไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้า แต่ในความมืดก็มีความงดงามของดวงดาว ถ้าไม่มืดเราก็ไม่เห็นแสงสว่างของดวงดาว ไม่เห็นแสงสว่างของดวงจันทร์นะคะ ขอบคุณความมืดที่ทำให้เราได้มองเห็นแสงดาว หากความเศร้าและความไม่สบายใจกำลังครอบงำจิตใจของเรา ปลดปล่อยค่ะ อยู่กับตัวเอง ในช่วงเวลาที่เราอยากจะพักอยู่กับตัวเองได้คุยกับหัวใจของตัวเองนะคะ สิ่งดีๆเพื่อนรอบๆตัวเรายังมีเพื่อนๆมากมาย คุยให้เพื่อนฟังปลดปล่อยให้เพื่อน